วันนี้เราจะมาถอดรหัสรัฐประหารกัน ถอดรหัสรัฐประหารว่า เขาจะรัฐประหารแล้วเขาจะพาประเทศชาติเป็นอย่างไร จะไปในทิศทางไหน ที่ผมพูดนี้ ผมก็ไม่ได้ไปร่วมกับเขาหรอกครับ เพียงแต่ว่า มีพรายกระซิบได้แจ้งข้อมูลมา มีกุมารทองได้บอกข่าวมาว่า หมดหนทาง สุดท้าย เป็นภาวะจำเป็น ที่จะต้องมีการ รัฐประหารเกิดขึ้น ก็เพราะว่า รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย มันแก้ยาก แล้วประการที่สอง พรายกระซิบก็บอกว่า ผู้มีอำนาจ ที่เคยแต่งตั้ง พวก สมาชิกวุฒิสภาเข้าไป สองร้อยห้าสิบ คนนั้น เขาส่งสัญญาณไปที่สวชัดเจนว่า ไม่ยอมให้มีการแก้รัฐธรรมนูญ หรือ ถ้าจะให้แก้ ก็พยายามเตะทวงให้ยาวนานที่สุด นี่คือสิ่งที่ผมได้รับทราบข้อมูลมานะครับ จึงทำให้มันเป็น หนทางบังคับ ที่ทำให้คนที่ เล่นการเมืองหลังฉากเนี่ย ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากจะเอาพลเอกประยุทธ์ออกโดยการรัฐประหาร หรือ ร่วมมือกับพลเอกประยุทธ์ รัฐประหารนี่พรายกระซิบเขากระซิบบอกอย่างนี้ เมื่อได้ข้อมูลมาอย่างนี้ ก็ต้องมาถอดรหัสกันต่อไปว่า รัฐประหารเนี่ย สำเร็จ แล้วจะไปยังไง ถ้าไม่สำเร็จ ใครจะต้องรับผิดชอบ แล้วจะเกิดความเสียหายต่อประเทศชาติและประชาชน มากมายสักเท่าไหร่ ท่านที่เคารพครับ แนวความคิด ของกลุ่ม ที่เล่นการเมืองหลังฉากนี้ ก็ย้ำครับว่า มีสองแนวความคิด แนวความคิดที่หนึ่ง ปล่อยให้พลเอกประยุทธ์ บริหารประเทศไปเรื่อยๆแล้วก็ประเมินกันว่า โอกาสที่พลเอกประยุทธ์ จะพลิกฟื้นสถานการณ์ เรียกคะแนนนิยมเนี่ยกลับคืนมาอีกมีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยเพียงใด แต่วันนี้ทุกคนเชื่อแล้วนะครับ ประชาชนทั่วประเทศเชื่อแล้ว ว่าไม่มีทางเลย ที่พลเอกประยุทธ์จะสามารถฟื้นความนิยมและนำประเทศออกจากวิกฤตได้ ดังนั้น ถ้าปล่อยให้ พลเอกประยุทธ์ ลากรัฐบาลชุดนี้ไปเรื่อยๆความคิด ของพี่น้องประชาชนปลดแอกเนี่ย ยิ่งจะสามารถระดมคนเข้ามาได้มาก สร้างความชอบธรรมในแนวคิดของพี่น้องประชาชนปลดแอก ที่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงการเมืองไทย ตรงนั้นแหละครับ มันจะทำให้เกิดความพ่ายแพ้ อย่างหมดรูปให้แก่พลเอกประยุทธ์เองและ ผู้ที่อยู่หลังฉากที่หนุนพลเอกประยุทธ์อยู่ นะครับนี่คือสิ่งที่ เป็นความคิดที่หนึ่ง ส่วนความคิดที่สอง ยึดอำนาจแล้วจะไปอย่างไร ตอนนี้ก็เถียงกันอยู่สองความคิดนะครับ ความคิดที่หนึ่ง ยึดอำนาจแล้ว ตั้งรัฐบาลที่มีประชาชนมีพลเรือนเนี่ยมาเป็นนายกแล้วก็ตั้งคณะ ร่างรัฐธรรมนูญขึ้นใหม่ แล้วก็ร่างรัฐธรรมนูญโดยเร็ว หนึ่งปีหรือหนึ่งปีครึ่งเหมือนสมัยที่พลเอกสนธิบุญยรัตกลินเนี่ยยึดอำนาจแล้วก็ตั้งรัฐบาลขึ้นแล้วก็อยู่ปีกว่าแล้วก็มาเลือกตั้ง ปีเดียวด้วยซ้ำนะครับ ก็มีคำถามในวิธีการนี้ว่า แล้วเลือกตั้งอีกเนี่ย พลเอกประยุทธ์หรือจะมีตัวแทนพลเอกประยุทธ์คนไหนสามารถที่จะ เอาชนะการเลือกตั้งต่อพรรคฝ่ายค้าน ปัจจุบันได้ กับมองไม่เห็นนะครับ จะไปปั้นคุณอนุทินขึ้นมา ก็ ลิบหลี ถ้าจะไปยก คุณจุรินทร์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ขึ้นมา นี่ก็ยิ่งลิบหลีลิบหลีมองไม่เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์เลย หรือจะพยายามก้ำกลืนเข็น ลุงป้อม กลับมาคืนสังเวียนอีกครั้งหนึ่งนี่เป็นไปได้ไหม มันต้องใช้คนอีกกี่คนนะครับที่จะหิ้วปีกท่านออกไปหาเสียงนี่ก็ไม่มีนะครับ หรือจะไปเอาหัวหน้าพรรคกล้าคุณกรณ์ขึ้นมา ก็ ดูท่าก็ยังลำบาก อาจจะถึงขั้นลำบากมากๆมันหมดตัวนะครับ นี่คืออุปสรรค หนึ่งที่ความคิดนี้ ยังไม่ได้รับการยอมรับ ก็มีอีกความคิดหนึ่งสอดแทรกขึ้นมา เมื่อยึดอำนาจได้แล้ว ก็ทำเหมือนที่พลเอกประยุทธ์ทำไง ก็เป็นเผด็จการอย่างเบ็ดเสร็จยาวนานไป พลเอกประยุทธ์เป็นเผด็จการเบ็ดเสร็จได้เกือบห้าปีนะครับห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกเอ็ด หกสองนะครับ เห็นไหมครับ ก็ทำแบบพลเอกประยุทธ์นี่ละอ่านี่เสสมองใสก็ เสนอความคิดขึ้นมา เป็นสองทางเลือก ท่านที่เคารพครับ ผมให้ข้อมูลไปแล้วท่านคิดว่ามันสมควรไหมล่ะ ยึดอำนาจแล้ว ตั้งรัฐบาลพลเรือนขึ้น ร่างรัฐธรรมนูญหนึ่งปีหรือปีครึ่ง ก็มาสู่กระบวนการเลือกตั้งเป็นวงจรอุบาทกับยึดอำนาจแล้วก็ผูกขาดอำนาจเลยเบ็ดเสร็จเลย ทำแบบรัฐบาลทหารพม่าในอดีตตั้งสภาขึ้นมา จับคนเห็นต่างไปเข้าคุก ขังยาวเลย ไม่รู้ละครับว่าจะมีใครติดคุกบ้างนี่ก็เป็นอีกความคิดหนึ่ง ก็มาดูกันครับว่า จะเดินในแนวทางไหน มีสองทางเลือกนะครับย้ำปล่อยพลเอกประยุทธ์ไปอย่างนี้แก้รัฐธรรมนูญเสร็จแล้วก็เลือกตั้งก็สรุปแพ้ทั้งกระดาน รัฐประหาร ยึดอำนาจเพียงปีเดียวแล้วก็เลือกตั้งใหม่นี่ก็ประเมินว่าแพ้อีก ยึดอำนาจ ผูกขาดอำนาจแบบทหารพม่าเลยอยู่กันไปห้าปีสิบปีอย่างนี้ล่ะ ใครหือขึ้นมาก็เอาปืนไปควบคุมตัวจับไปยัดคุก มีแค่นี้แหละครับไม่มีอย่างอื่น ท่านที่เคารพครับ ผมจึงกราบเรียนกับท่านที่เคารพทั้งหลายว่า ยาก โอกาสที่บ้านเมืองจะหลุดพ้นจากวิกฤตเนี่ยมันยาก แต่ผมอยากกราบเรียนกับทุกท่านนะครับทั้งผู้ที่มีอำนาจทั้งคณะบุคคลที่อยู่หลังฉากพลเอกประยุทธ์ทั้งพี่น้องประชาชนทั่วไป เรื่องนี้ถ้าเราแก้ให้มันตรงจุด แก้ในจุดที่มันเป็นปัญหา ผมกราบเรียนไปหลายครั้งแล้วว่า ปัญหามันไม่ใช่ปัญหาระหว่างประชาชน กับพระมหากษัตริย์ไม่ใช่ปัญหาของประชาชนกับกองทัพแต่มันเป็นปัญหาระหว่างประชาชนที่ต้องการประชาธิปไตยกับคณะเผด็จการก็คือคณะของพลเอกประยุทธ์ ถ้าเราจัดการคณะของพลเอกประยุทธ์ได้ เอาคณะสืบทอดอำนาจนี้ออกจากการเมืองได้พลเอกประยุทธ์เครือข่ายพลเอกประยุทธ์สวสองร้อยห้าสิบคนนี้ ออกจากการเมืองได้สถานการณ์ของประเทศจะคลี่คลาย วิธีการที่ง่ายที่สุดที่จะเอาพลเอกประยุทธ์ออกนะครับ หนึ่ง ก็ให้ท่านลาออกสิครับ ลาออกไป สอง สมาชิกวุฒิสภาที่มีจิตสำนึกเนี่ย ลาออกสิครับ ลาออกไปเหมือนที่น้องๆ จากคณะประชาชนปลดแอกได้ยื่นเงื่อนไขไว้แล้วว่าในเดือนกันยายนนี้สมาชิกวุฒิสภาทั้งสองร้อยห้าสิบคน ต้องไม่มีในสารบบการเมืองไทย แค่นี้แหละครับปัญหาทางการเมืองก็จะเดินหน้าไปได้ ถ้าไม่มีพวกพลเอกประยุทธ์พวกสวพวกเครือข่ายพลเอกประยุทธ์มาแทรกแซงมาคอยดึงมาคอยขัดขวางการพัฒนาการเมืองด้านประชาธิปไตยการพัฒนาการเมืองการพัฒนาเศรษฐกิจแล้วประเทศก็เดินหน้าไปได้ นี่ผมฝากไว้นะครับ จึงกราบเรียนกับท่านที่เคารพทั้งหลายว่าวิธีการไหนง่ายกว่ากัน แทนที่จะต้องไปทำสงครามกับประชาชนที่ไม่ยอมรับการรัฐประหารกับการจัดการพลเอกประยุทธ์ให้ออกจากอำนาจ เดินไปบอกสิครับ ไปพบสิครับ ว่าท่านนายก วันนี้หมดเวลาของท่านแล้ว ท่านต้องเสียสละ เดินไปบอกพลเอกประยุทธ์สิครับ นี่คือทางที่จะสามารถเอาประเทศออกจากวิกฤตได้ง่ายที่สุด ถ้ามีข้อมูลใหม่ ผมก็จะกลับมาคุยกับท่านที่เคารพทั้งหลายอีกครั้งหนึ่งวันนี้ผมไทกร พลสุวรรณขอลาท่านที่เคารพไปก่อนครับสวัสดีครับ